มาซื้อเครปนะคะเพื่อนๆ แม่ค้าก็งามเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอาอะไรก็ได้ที่มันอร่อย
มีข้ามไปงามสวยงามกระโดด
นี่คือร้านเครปป้าน้ำของเราคุณป้าคนสวยดูดิ หันหน้ามาหน่อยค่ะคุณป้า เออ <laughs> แล้วหุ่นดีด้วยพี่น้อง เปิดมาซื้อเครปเอาอะไรดีอ่ะ
อยากเอาใจก็เอาที่เขา ยก
เอา นั่นแหละ เอาเหมือนที่เฟิร์นซื้ออะ
อัดที่เขาอัดไอ้ก็กูย่องเนาะ
อ่า นั่นแหละ ใส่ใส่ไป ใส่อะไรก็ใส่ไป ได้หมด ดูนะคะ ดูวิธีการทำเครปของคุณป้าน้ำเรานะ กล้องก็จะโยกๆหน่อยเด้อเพื่อนๆ หมุนแล้วนะคะเพื่อนๆ หมุนแล้วนะคะ หมุนแล้ว หมุนแล้วจ้า ใช้เวลาทำนานไหมคะคุณป้าน้ำ กี่นาที
ประมาณสามนาที
ฮะ
ขาหมาลูกขาหมาเร็วๆขามาไปวิ่ง
เออ อันหนูจะตั้งยังไงวะ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง อันหนูตั้งไว้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆ เอาเอา โอ้ยเนาะ โอ้ยป้าน้ำ
ก็ให้ไอ้เฟิร์นมาแม่
อ่ะอ่ะ ไม่ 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 ทำไปเลย ทำไปเลย หนูตั้งกล้องไว้แล้ว
ใส่พริกเผา เผาปูอัดใส่กรอบ เอาเฟิร์นมาจับแล้ว พริกเผาปูอัดใส่กรอบ
ไหนอ่ะ
เตะ
อ๋อ
มันตั้งไปแล้วก็ เขาปูอัดใส่กรอบ เปิดไม่บอก อ๋อเสร็จแล้วก็ถือกลับไปบ่ต้องปิด พริกเผาปูอัดใส่กรอบ หมูหยอง
ซอส มายองเนส
แผ่นเดียวก็หมดแล้ว เสร็จแล้ว แล้วจ้า เอาไปเลยอ่ะ
จ่ายเงินหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวมาให้
เออเออ
รอประมวลผลอยู่ครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะหันมาหันมาหาแม่นี่โอ้ยพี่น้อง ไปซื้อเคปเงาเลย <laughs> หอดมาหอดร้านละอันลาบจะท้องที่บ้านที่นี่ มาเห็นลาบต่อแล้วบัดที่นี่ มันถือกล่องเสื่อนไปหอดใจบุลูกข่อย แค่น้ำตกต่อ นั่ง เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เขาด้วย ว้ายตก ได้กินตรงไหนวะ หาคลิปอย่างเงี้ยเสร็จละเอาไอ้ปาล์มเห็นงานบ่ ห้องเข้าไปน่ะ นี่บอกให้เพื่อนเราบอก มอเตอร์ไซค์คันนี้มันคือขี่ดูเถอะวะ เปิดเพลงบึมไปบึมมาอยู่หามเอ้ยเนาะ
จากบาท
ยังบ้านแล้วเพื่อน ใจเย็นๆ ฝ่าวไปใส่เย็นนี่
โอ้กับข้าวกินหลัง
เว้ย
ย่านเขา
สองอย่างร้อยหนึ่ง โอ้ยมีการฝ่าไปกินเหล้าความสัว ซื้อไม่กันเลยตัว แล้วซิมกันเนอร์โคกนี่ว่ามั่นใจว่ายันว่าแสบว่ะเพื่อน
แซ่บๆนะ
มาแสบก็ไม่จมไม่ห้าหล่น มาเปล่า อุ้ยลูก เอาผักให้แม่ปุ๊บว่าล่ะ ส้มตำพักส้มตำ ร้อยนึงพอดีทำลาบลาบลาบก็ส้มตำ แต่ไม่เข้มก็มาหายหัวหัวหัวโรเดอร์ เห็นปะ มาเข้มดอกนัวอยู่นัวเลิก
ไอ้แม่งเข้าไป
<laughs> นัวเลิกเพื่อนนัวเลิกร้อยหนึ่งจ้า โอเค นี่แนวได้พี่น้องไปซื้อเคฟ ได้นี่แหละมากินเคฟกันนะคะเพื่อนๆ กินป่ะนี่ ฮะ กินไหมคะ เคฟชิ้นเดียวนี่แบ่งกันกินนะพี่น้อง <laughs> ขอยไปหาเก็บ ขอยไม่ได้ตั้งใจอยากกินเคฟหรอกขอยไปหาทำเก็บ ซื้อมาแล้วก็ลองกิน กินให้เบิ่ง เห็นว่าแซ่บ เอาให้สมเข้าใส่บ้าน ซื้อเหล้าซื้อร้านปะน้ำ อร่อยมาก ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่มารับชมคลิป ขอบพระคุณหลายๆนะคะ บ๊ายบาย